คุณภาพของน้ำนะครับ จากที่เราทำการตรวจวัดไปแล้วก็คือการตรวจวัดคุณสมบัติทางกายภาพนะครับ เช่น การวัดอุณหภูมิ การวัด pH การตรวจวัดความโปร่งใสของน้ำนะครับ นอกจากเราใช้สมบัติทางกายภาพมาเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของน้ำแล้ว เรายังสามารถใช้สิ่งมีชีวิตประเภทสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ มาใช้เป็นตัวชี้วัดคุณภาพของน้ำได้ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวอาจารย์แจ่มจันทร์นะครับ จะพาเราไปดูว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรในการหาสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เพื่อใช้เป็นตัวชี้วัดคุณภาพของน้ำกันครับอาจารย์แจ่มจันทร์ครับ เราจะมีวิธีการอย่างไรครับ ในการที่จะใช้สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้คุณภาพของน้ำครับ
ค่ะสำหรับการหาสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์สำหรับหาดังนี้ค่ะ ก็จะมีตาข่ายสำหรับที่จะหาสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ซึ่งตาข่ายนี้เราสามารถทำเองได้ ถ้าเป็นตาข่ายที่เป็นสีขาวจะดีมากเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่สามารถหาตาข่ายที่เป็นสีขาว เราสามารถหาภาชนะอื่นมารองสัตว์ที่เราหาได้ โดยควรเป็นภาชนะที่มีสีขาว หรือว่าที่สามารถมองเห็นได้ค่ะค่ะสำหรับการหาสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เราจะเลือกบริเวณที่มีพืชน้ำและคิดว่าน่าจะมีสัตว์เล็กๆอยู่นะคะ เราจะช้อนตาข่ายลงไปเรามาดูกันนะคะว่าในคลองนาคาแห่งนี้จะมีสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอะไรบ้างสัตว์น้ำเหล่านี้บางชนิดมีความไวต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม เช่นความเป็นกรดเบส ออกซิเจนที่ละลายในน้ำ อุณหภูมิ และตัวแปรอื่นๆ ในถิ่นอาศัยของมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สารมลพิษที่ปนเปื้อนในน้ำ สารมลพิษบางตัวยากต่อการวิเคราะห์ และตรวจหาด้วยวิธีทางเคมี แต่สามารถใช้สัตว์เหล่านี้เป็นดัชนีชีวภาพ ที่บ่งชี้สภาวะการของสารมลพิษนั้นได้รวมทั้งสามารถใช้บ่งชี้คุณภาพและความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำนั้นได้ค่ะ